ตั้งสติ...ก่อนพูด คำสอนยายคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกา จันทร์ ขนนกยูง นักธุรกิจท่านหนึ่งมากราบคุณยาย ท่านสอนว่าคนเราทำงานด้วยกันเวลาเราคิดอะไรไม่ออกเราต้องหลบออกไปหาที่เงียบๆสักพักหนึ่งหลับตาทำใจให้หยุดนิ่งประเดี๋ยวเรื่องต่างๆมันจะโผล่ขึ้นมาสอนเราว่าเราจะต้องทำอย่างไรแล้วเราค่อยตั้งสติไปพูด ถ้าคิดว่าพูดแล้วเราขาดทุนก็อย่าเพิ่งพูดให้กลับไปนั่งสมาธิใหม่จนกว่าใจจะสบายแล้วค่อยกลับมาพูดต้องพูดแล้วไม่ขาดทุนถ้าขาดทุนอย่าพูดพูดแล้วให้ตัวเองกำไรไม่เสียเพราะชีวิตของเราเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนจะทำอะไรก็ให้รีบทำตั้งหลักให้ดีจะได้ไม่เสียทีที่เกิดมาเอากำไร คือบุญ ความดี ติดตัวกลับไป 9 ตุลาคม 2538 กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ สาธุได้บุญ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ